นี่คือหลังโดมปัจจุบันคุณผู้ชม หลังโดมปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดแล้ว30 ปีผ่านไป นี่มัน เฮ้ย นี่มันไม่ใช่หลังโดมที่ผมคิด นี่มันเป็น อะไรนี่ อ้าว เป็นไงฮะบรรยากาศเปลี่ยนไปนะครับคุณวัชรพร สวัสดีครับคุณไอซ์ แล้วเปิด24 ชั่วโมง นะเปิด24 ชั่วโมง คุณผู้ชม ตรงนี้เป็นหลังโดมเมื่อก่อนเราจะมากินกาแฟกันที่หลังโดมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ นี่เป็นไง นะครับแล้วก็ เท่าที่ผมจำได้ รู้สึกเพิ่งเปิด เมื่อไม่นานนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ น้องๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องนอนฮะลงมา อันนี้ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเนี่ย เราก็มาดูตรงนี้ก่อน นี่ สมัยผมเรียนนี่ไม่มีอะไรกินเลยนะฮะ ตรงนี้มี ตกแต่งใหม่สวยงามแล้วก็ทำเลนี่ โอ้ยยกให้เลยอ่ะ อากาศดี เป็นไงเป็นไงคุณผู้ชมนี่คือหลังโดมในปัจจุบัน เราไม่เป็นหลังโดมแล้วที่มืดมิดแต่เราเป็นที่ที่ มีของกินของใช้เพียบตามมา นี่ สวัสดีครับเรากินอะไรดีอ่ะ นี่เปิดนานหรือยังอ่ะที่นี่
ช่วงเปิดวันนี้เป็นวันที่3
วันที่3เหรอ
ใช่เปิดวันที่
เพิ่งเปิดวันที่3คุณผู้ชมน้องๆแม่โจ้ เอ้า เขาก็ออกมาจากหอได้ตลอดใช่ไหม ออกได้ไหม
เปิดหอจะปิดช่วงตอน4 ทุ่ม
4 ทุ่มเหรอตอนนั้นออกหลังจากนั้นออกไม่ได้เหรอ แต่แล้วเราเปิด24ไหม
อันนี้อยู่เปิด24
24ใช่ไหมแต่คนข้างนอกเขาก็มาซื้อได้
ซื้อได้
วันที่3ของการเปิดตอนกลางวันน่าจะเยอะนะคนเยอะน้องๆเยอะ
เสร็จ4 ทุ่มก็เงียบ
เริ่มเงียบนอนแล้วนอนนะ แต่ว่าคนข้างนอกก็จะเข้ามาซื้อได้
เข้ามาซื้อได้
มา วันที่3ผมมาได้จังหวะพอดีนะฮะ คุณผู้ชม โอ้โหมีทุกอย่างสดใหม่น่ากินน่าทานนะ น้องๆแม่โจ้นี่โชคดีนะครับสมัยผมเรียนไม่มีอะไรเลย นี่ เรามาดูนี่ มีคนถามผมว่า เซเว่นในมอจะมี ขายพวกเหล้าเบียร์เปล่า มีแต่โซดา นะครับ และก็น้ำแน่นอนไม่มีอยู่แล้วครับเพราะว่าอยู่ในมหาลัย นะครับปั๊มน้ำมันเขาก็ไม่ขายนะฮะ ข้างวัดข้างโรงเรียนอันนี้อยู่ในมอเลย นะครับ นี่ ผมคุณผู้ชม 25,000 คนที่ดูผมอยู่นะ ผมไม่อยากจะเชื่อท่านยังไม่นอนน่ะ <laughs> มาดู นี่ เพียบเลย เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องไปถามเขาหน่อย แล้วมีน้องๆนักศึกษาแม่โจ้เขามามีรับจ็อบ พาร์ทไทม์ไหมมาทำงานพาร์ทไทม์
ช่วงนี้เหรอคะ
ครับ
มีสองคนนะคะจะเป็นปีสี่แล้วที่ว่า
ปีสี่
เหลือเรียนแค่ตัวเดียว
อ๋อก็มาทำ
ส่งงานเสร็จก็คือจบ
อ๋อ ดีนะมีงานทำไปด้วยนะฮะน้องๆแม่โจ้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชม เซเว่นเปิดใหม่ได้3 วันเราก็ พามาขอบคุณมากนะครับ